เรามา รีวิวต่อตำราพิชัยสงครามซุนวูนะคะ ตอนนี้จะเป็นตอนเกียรติคุณพระเจ้าตากสิน เจ้าตากนะคะ ตีได้กรุงศรีอยุธยาคืนจากข้าศึก เดือน สิบสอง ปีกุลพศสองสามหนึ่งศูนย์นะคะ ครั้งนั้นกิตติศัพท์ของท่านเนี่ยก็คือแบบเลื่องลือเลย เกียรติเกียรติยศของพระเจ้าตากเนี่ยก็แพร่แบบแพร่ไปสู่แบบ คือให้คนอื่นแบบรู้เลยว่าแกเนี่ยแบบเก่งมากแล้วก็ เอ่อว่าแกเนี่ย สามารถที่จะกู้แผ่นดินไทยให้หลุดพ้นจากอำนาจของพม่านะคะ พระเจ้าตาก ลงมาแล้วก็ตั้งเมืองอยู่ที่กรุงธนบุรี จึงทำ พิธีราชาภิเษกในปีกุลพศสองสามหนึ่งศูนย์นะคะ ประกาศเกียรติยศเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรีแทนพระมหากษัตริย์โบราณราชแต่ก่อน แล้วก็ปูนบำเหน็จให้พวก นายทัพและก็นายกองที่มีความชอบในการรบ แล้วก็แต่งตั้งให้มียศศักดิ์ตาม ธรรมเนียบข้าราชการ ครั้งกรุงเก่าค่ะ ราชอาณาเขตของพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ยเมื่อราชาภิเษกเนี่ยก็จะมีประมาณสักครึ่งหนึ่งของอาณาเขต ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีตัวนี้เอ่อของ แกก็จะมีทั้งหมดเจ็ดมณฑลนะคะก็คือจะมีหัวเมืองทั้งหมดเลยเจ็ดมณฑลตอนนี้เอ่อ มณฑลที่เป็นปกติเนี่ยก็คือเป็นมณฑลจันทบุรีเป็นมณฑลเดียวที่ว่า ไม่ได้ถูกพม่าตี แต่อีกหกเมืองหกหัวเมืองอ่ะก็คือหกมณฑลอ่ะถูกพม่า ย่ำยี ยับเยินเป็นเมืองร้างอยู่แทบทั้งนั้น เขาใช้คำนี้นะคะ แล้วก็ตอนที่พม่ามารบอ่ะ ผู้คนในเมืองพม่าก็กวาดต้อนเอาไปแล้วก็พาอพยพไป เสียต่างประเทศ แล้วก็จะมี ตั้งอยู่ถิ่นฐานเดิมก็แตกแล้วก็กระจัดพัดพรายเที่ยวซุ่มซ่อนอยู่ตามป่าดงก็คือมีที่ว่าพม่าต้อนไปแล้วก็มีที่ว่าหนีไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็มีที่ว่าหนีเข้าป่านะคะ เนี่ย แล้วก็ จะต้องเกลี้ยกล่อมผู้คนให้กลับคืนมา จึงจะกลับมาเป็นบ้านเมืองก็คือเอ่อท่านน่ะ ท่านพระเจ้าตากเนี่ยแกก็ต้อง ต้อง เกลี้ยกล่อมผู้คนหรือว่าแกต้องไปตามผู้คนที่ว่าแบบหนีกระจัดกระจายอ่ะก็คือกลับมาอยู่ในเมืองทั้งหกเมืองนี้อีกครั้ง เพื่อที่จะสร้างเป็นเมือง ที่มีประชาชนอีกครั้งหนึ่ง พระเจ้ากรุงธนเอ่อกรุงธนบุรี ตั้งเมือง ธนบุรีขึ้นเป็นราชธานี แล้วจึงให้เที่ยวเกลี้ยกล่อมผู้คนให้กลับมาอยู่ในบ้านเมืองอีกครั้ง ครั้นราษฎรที่เที่ยวแตกฉานอยู่ แต่ก่อนพากันกลับเข้าพึ่งพระเจ้ากรุงธนบุรีมากขึ้น แต่ว่า ในไม่ช้าก็เกิดอัตคัดเสบียงอาหารผู้คน กลับพากันอดอยากด้วยบ้านเมืองอ่ะ ทำศึกสงครามมา คือไม่ได้ทำไร่ทำนามาสองปีแล้ว แต่ว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีเนี่ย มีอุปนิสัยก็คือท่านเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่ง ไม่ว่าจะเป็นการรบหรือว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ย ท่านเป็นคนที่เก่งในด้านนี้ ท่านก็ทรงแก้ ทรงแก้ทุพพิกขภัย ก็คือเป็นภัยที่เกิดจากการขาดแคลนอาหารหรือว่าเป็นช่วงข้าวยากหมากแพงช่วงนั้นก็เป็นช่วงสงครามนะคะ พอท่านทรงทราบว่าเกิดความอดอยากกับ พลเมืองอ่ะ ท่านก็ได้จ่ายพระราชทรัพย์ก็คือเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ ซื้อข้าวสารที่พวกพ่อค้าต่างเมืองที่นำมาขายอ่ะ ท่านก็ซื้อข้าวสารถังละ สี่ถึงห้า บาท สมัยก่อนก็ถือว่าแพงนะคะท่านก็ยอมซื้อแล้วก็ซื้อพวกผ้าแพรพันเครื่องนุ่งห่มเอามาแจกจ่ายเป็นของพระราชทานให้กับชาวพระนครที่อดอยากแล้วก็ขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มด้วย พวกชาวต่างเมืองนะคะหรือว่าเขาเรียกว่าต่างเมืองก๊อกเนี่ยรู้ว่า ขายข้าวของที่กรุงธนบุรีเนี่ยได้ราคาดีนะคะก็ต่างบรรทุกข้าวเปลือกแล้วก็ข้าวสาร แล้วก็สิ่งของมาขายมากขึ้น ไม่นานนะคะพวกพลเมืองก็หาอาหารได้ได้พอ พอต้องการแล้วก็แบบมีของมาขายมากขึ้นแล้วก็ราคาที่ว่าแพงอ่ะก็คือถูกลงเพราะว่าพวกพ่อค้าเขาก็แข่งขันการตลาดกันอ่ะ แล้วก็พวกราษฎรที่ว่าเอ่อ อยู่ต่างประเทศ หรือว่าที่แบบ ที่หลบไปอยู่ในป่ากันอ่ะ ก็ทราบว่าเออพระเจ้ากรุงธนบุรีอ่ะทรงทำทรงทำนุบำรุงราษฎรโดยใช้เมตตาปราณีอ่ะก็คือพอได้ทราบข่าวก็ต่างพากันกลับมาอยู่ตาม ภูมิลำเนาเดิมก็คือตามตามหัวเมืองที่ว่าร้างไปอะค่ะหกหัวเมืองอะก็คือกลับมาอยู่ก็คือเป็นเหตุให้พระเจ้ากรุงธนบุรีมีไพร่พลมากขึ้นแล้วก็มีกำลังเพิ่มเพิ่มมากขึ้น เพราะราษฎรนะก็คือได้กลับมาอยู่แล้ว ประมาณนี้ค่ะ